แนะนำช่องฝึกภาษาอังกฤษจากการ์ตูนสำหรับใครก็ตามที่อยากพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยอ่อนมากเลยนะคะ เป็นศูนย์เลย ถ้าฝึกจากการ์ตูนจะเก่งขึ้นแน่นอน ช่องแรกนี้ค่ะ พี่วันชอบมากเลย ชื่อช่องว่า English Sing Sing อ่ะมาดูว่าการ์ตูนของเขาง่ายยากประมาณไหนมาดูเลยค่ะ
Do you like chocolate cake? Yes, I do.
เห็นไหมคะ ฟังง่ายมากฟังชัดมากเลย Do you like chocolate cake? เธอชอบกินเค้กช็อกโกแลตหรือเปล่า ถ้าชอบก็ตอบไปเลยว่า yes I do ลองไปฝึกค่ะ นี่คือช่องที่ หนึ่ง ช่องที่ สอง ก็คือช่อง Easy English ค่ะ ช่องนี้นะคะ น้องจะสามารถฝึกภาษาอังกฤษ จากการดูการ์ตูนที่เป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้เลย เขาจะให้คำศัพท์กับเรามา มีตัวอย่างประโยคให้ดูนะคะ และเขาก็จะออกเสียงชัดเจนมาก ถ้าเราฝึกจากการดูการ์ตูนแบบนี้ทุกวันนะคะ พี่บอกเลยเราเก่งขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเราลองมาเรียนด้วยกันสักหนึ่งประโยคดูค่ะ
Sip. She is sipping the hot tea slowly.
อ่าเขาสอนคำศัพท์คำว่า sip ที่หมายถึงจิบนั่นเองค่ะ แล้วตัวอย่างประโยคก็คือ she's sipping the hot tea slowly หล่อนนะคะกำลังจิบชาร้อนๆอย่างช้าๆ เห็นไหมคะคำศัพท์ประโยคตัวอย่างมี แถมมีให้เราฟังด้วย และเราสามารถเดาความหมายเนี่ยจากการดูภาพการ์ตูนนั่นเองค่ะ ใครอยากให้พี่วันนะคะเอาภาษาอังกฤษจากการ์ตูนมาสอนอีก ให้กดแชร์คลิปนี้ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่าดีเข้ามาในช่องคอมเมนต์ เดี๋ยวพี่วันจัด อี พี ต่อไปให้เลยค่ะ